โอ้โหผมโดดว่าวอ่ะ รอบเนี้ย สวยหมดตี้วู้ วันนี้เราเอาว่ะทุกท่านวันนี้ เราคมมากเลย แล้วว่าข้างบนนั้นมีคนนั้นนะ พยายามโดดเช็คคนหนึ่ง ขรวย อยู่ต่อผมว่าผมตายว่ะ ผมว่าถอยผมว่าเราควรถอย ไม่ไหวไม่ไหวดูละ โดนเซตเนตแน่เดี๋ยว เราต้องตัดคิวเขาตั้งแต่ข้างบนนี่ โอ้โหไม่ตายโอ้โหเสียดายจัดเราเปิดจุดแล้วด้วย ใครข้ามมากูเอาอะมา วิมันโดนอีกที่ ชาร์จเลยชาร์จเลยอันนี้ต้องชาร์จละ มันโดนอีกตี้เข้าแล้ว เราต้องชาร์จตอนนี้แหละ เอ้าตายแล้ว แต่ว่าไอ้ตี้นั้นล่วงไปหนึ่งแล้ว เอาของ หมดตี้ไปแล้ว โดนเน็ตเข้าโว้ยโดนเน็ตเข้าโว้ย พออีกตีเข้าแล้ว ชิงก่อนชิงก่อน ชิบหายเพียบเลย โอ้โห แม่มเอ้ย แค่จะขับรถผ่านเฉยๆ แม่งอย่างเยอะ โอ้โหไม่ตายด้วยเสียดายจัด ชิบโดนละ โอ้โหเน็ตมา หน้าสั่นเลย ฟังเสียงไม่ออก โดนเน็ต ยิงเสร็จพร้อมซ้ำอ่ะบอกเลย ว้าว good job สวย ว้าว วันนี้คมกิฟคมกิฟเลยว่ะทุกท่าน คมกิฟคมกิฟนะฮะ โอ้ เป็นยังไงคน ว่าละ ผมว่าชาร์จแม่มเลยเหรอมันเห็นเราแล้ว เหลือ14หาย ไปไหนวะ บางทีก็ไวเกิน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อุ้ยนู่นไง ฝั่งนู้นมี เหลือ9แล้ว โอ้ไม่ตาย แต่เราว่าแทบสุดแล้ว วงขึ้นเขา สวยละ โดนล้อมละ วู้เข้าหัวโบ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 วันนี้ วู้ นะครับ โบบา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 วันนี้โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน นะฮะ ไปหา option ก่อน เหลือ6ละ ยินดีต้อนรับครับสำหรับท่านไหนเข้าใหม่ยินดีต้อนรับเด้อ ไปลุยต่อ คนละ6แล้ว เฮ้ยขวามีเต็มเลย เชี่ยเต็มเลยอันเนี้ย เชี่ยละเชี่ยละไม่มีที่อยู่ โคตรเยอะ วิมันเห็น โอ้โหไม่มีที่อยู่เมื่อกี้ ปะโทน่าจะเห็นทุกจุดแล้วผมว่า เฮ้ยมันกำลังบวกอยู่ไปไปไม่ต้องต่อยแล้ว1-4ป่ะวะนี่ โอ้แล้ววงแบบวงเข่าอ่ะแล้วเล่นโคตรยากเลยทุกท่าน ผมบอกเลยวงเข่าแล้วเราเหลือคนเดียวอ่ะเราโดนทุกทิศแน่ มีสิทธิ์1-4ด้วย นั่นไงถือว่าแล้ว ต่อยปั๊บเจอปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่1-4โอ้เสียดายจัด อันนี้เหลือคนสุดท้ายของตี้ด้วย โอ้เสียดายมากเลยดอกนี้โดดต่อยพอดีเป๊ะจ้าเอ๋พอดีเลย โอ้เสียดายไก่ลอยมือเลยครับไก่หลุดมือเลยทุกคนฝากคนละ1ไลค์หน่อยครับฝากกดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจในการ stream หน่อยครับฝากกดส่ง donate ดาวฟรีครับกดปุ่มส่งดาวนะครับจะมี donate ดาวฟรี75ดวงฝากส่งให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับใครที่สนับสนุนโดยการส่ง donate ดาวฟรีแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคปะ